โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาดูประวัตินะครับของงาน 3D ซะหน่อยดีกว่า จะเรียกว่าประวัติก็ไม่เชิงนะครับ ผมแค่อยากจะมาอธิบายว่าทำไมงานของเราถึงสามารถนำไปลงขายได้นะครับ ว่าด้วยเรื่องของงาน 3D นะครับ จริงๆแล้วนะครับงาน 3D เนี่ยมันมีมานานมากแล้วนะครับ ตัวงานลักษณะนี้นะครับ มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำบางสิ่งบางอย่างนะครับ ที่ไม่สามารถทำขึ้นจริงได้ ก็เลยจำเป็นต้องมีการใช้ 3D หรือคำว่า CGI นะครับ ก็คือคอมพิวเตอร์ graphic นะครับเข้ามาช่วย ซึ่งส่วนมากที่เราคุ้นเคยกันนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของงานภาพยนตร์หรืองานหนังต่างๆนะครับ ก็จะมีพวกโมเดล 3 มิติเนี่ยเข้ามาทดแทนนะครับในบางฉากที่อาจจะไม่สามารถทำการถ่ายทำได้ ในสมัยก่อนนะครับ ตัวงาน 3D หรืองาน CGI graphic ต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เข้าถึงค่อนข้างยากมากเลยนะครับ ถ้าเรากลับไปดูงานพวกนั้นนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวงานนะครับ มันไม่ได้มีความสวยงามเหมือนปัจจุบัน ตัวศิลปินนะครับก็ลองถูกลองผิดมาเรื่อยๆ ตัวโปรแกรมนะครับก็ถูกพัฒนามาเรื่อยๆ จนทุกวันนี้นะครับ ตัวงาน CG เนี่ยก็สามารถมาเติมเต็มนะครับให้กับงานหลายๆประเภท ไม่ว่าจะเป็นงานหนังภาพยนตร์นะครับ งาน 3D Animation นะครับ หรือแม้กระทั่งงานเกมนะครับ และงานอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งการจะทำผลงานพวกนี้ได้นะครับ มันก็จะมีหลากหลายขั้นตอน ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นโมเดล การ set up นะครับ การใส่กระดูก หรือการเอาไปทำแอนิเมชันนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วแต่ละบริษัทเนี่ยก็จะมีพนักงานนะครับ ซึ่งสามารถทำได้ดีณตำแหน่งที่เขาทำอยู่ คนทำโมเดลนะครับ ก็ทำในส่วนของโมเดล คนทำแอนิเมชันก็ทำในส่วนของแอนิเมชันและกลับมาที่ปัจจุบันนะครับ ถึงแม้ว่าแต่ละออฟฟิศหรือแต่ละบริษัทจะมีพนักงานในแผนกของเขาอยู่แล้ว แต่ด้วยความเร่งรีบนะครับ การที่เราจะต้องสร้างสรรค์ผลงานให้เสร็จตามกำหนด แน่นอนว่าถ้าเกิดเราทำการขึ้นโมเดลเอง การใช้เวลามันก็จะเยอะขึ้น มันก็เลยมีเว็บไซต์นะครับ อย่างเช่น Cgtrader Turbo Squid กำเนิดขึ้นมาเพื่อให้ตัว Artist อย่างพวกเรานะครับ สามารถประหยัดเวลาในการทำงานได้ เพราะเอาจริงๆแล้วนะครับโมเดลเนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นต้องขึ้นเองทุกชิ้นก็ได้ โมเดลบางอย่างนะครับที่เราสามารถทำการซื้อหรือทำการดาวน์โหลดมา มันจะสามารถช่วยให้นะครับตัว Artist หรือตัวองค์กรเนี่ยประหยัดเวลาหรือขั้นตอนในการทำงานได้เยอะมาก ซึ่งก็หมายความว่าคนที่เข้ามาซื้องานของเรานะครับ ก็จะเป็นตัว Artist เองนะครับ หรือไม่ก็องค์กรบริษัทต่างๆ ที่มีความต้องการเร่งด่วนนะครับ ที่จะเอางานไปใช้ ในปัจจุบันนะครับก็จะมีพวกบริษัทรับออกแบบทำโฆษณา ทำงานกึ่ง commercial นะครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็เคยอยู่ในออฟฟิศนะครับลักษณะประมาณนี้มาก่อน ซึ่งงานประเภทนี้นะครับ มันจะมาไวแล้วก็ไปไวมาก ในบางครั้งนะครับ ตัวผมเองเนี่ยอาจจะจำเป็นต้องโหลดโมเดลบางอย่างนะครับ เพื่อมาปรับใช้ให้ตรงกับความต้องการของลูกค้า ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยมันสามารถประหยัดเวลา แล้วก็ลดต้นทุนได้มากเลยครับ นี่นะครับก็เป็นข้อมูลคร่าวๆว่าทำไมนะครับ เราถึงสามารถสร้างสรรค์ผลงาน แล้วก็เอาไปฝากขายไว้ตามเว็บไซต์ต่างๆ ได้ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆ ปูพื้นฐานไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปครับ ขอขายของท้ายคลิปหน่อยนะครับ ตอนนี้เรามีคอร์สเรียน Basic 3D Photo Stock ครับ ขายภาพออนไลน์แบบ 3 มิติ กับคอร์สเรียนขายโมเดลที่ Cgtrader ใครที่สนใจติดต่อเพจ Graphic Income เข้ามาได้เลยครับ